หมัดไหมล่ะครับพี่หมัดเปล่า
ได้ได้ <laughs> มีมวยอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวแบนแล้ว
จะโชว์ให้ดูบัวขาว
เอาเกาะขาวไปเลย
โอ้โห
ได้ ได้ตีกันมันๆเลยเพราะว่าถ้าเกาะถ้าเกาะทองหัวตีมันจะตาย
หนีกันฆ่ากันไม่ได้ เราต้องไปต่อยกันที่วัดอย่างนั้นอ่ะบาวตี้ออฟไปนะเอ้ยเอาเปิดด้วยแย่ง
<laughs>
<laughs> หกนาทีพอยินดีต้อนรับสู่งาน มวยวัด แห่ง Naraka ข้างข้างข้างขวาผมอีกคนหนึ่ง
อุ้ย
<laughs>
อุ้ย ปกติ
อ่ะ
เอาท่าอะไรอ่ะนี่ปะ
อ่ะ อ่ะเต็มอ่ะได้ได้อีกก็เอาอย่างเงี้ย อ่ะ ใส่เลยละกันนะ
อีกคนหนึ่งใครเนี่ย
เอ้ย
โอ้เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงเรา
ก่อน
เฮ้ยมีคนใช้ skill อ่ะห้ามใช้
ก่อนก่อน
skill ดิ
ก่อนก่อนจะต่อยเราต้องไหว้ก่อนก่อนจะต่อยอ่ะ
เฮ้ย
ก่อนจะต่อยเราต้องไหว้ก่อนนะ
ห้าม skill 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 โกงเกิน
ลุงเงี้ยเอาไอ้นี่มาให้ละมาตาลิ คุรุมิ
ก่อนก่อนต่อยเราต้องไหว้ก่อนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าหนึ่ง
เอ้ยโดนลัด
ไปหนึ่ง
เฮ้ยเขาเปิดอันตี
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ เตะก้านคออ่ะ เตะก้านคอ <laughs> เตะก้านคอ เฮ้ยยักษ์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 
เตะกระยักนะ
ยักอะไร ไฟ ไฟเข้าหน้าไปก่อน
เอ้าไม่โดนอะไรเลยว่ะ
ขอบ้างยักษ์กับยักษ์ใส่กันหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเป็นยักษ์เป็นยักษ์เราจะร่วมทีมกันดิร่วมทีมกันดิ
เราจะสู้กับยักษ์ยังไงวะคุณถามจริง
เฮ้ยเอาโดนแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยโดนยักษ์จับตายซะ
ถามจริงว่าจะสู้กับยักษ์ยังไง
อะไรอะไร อะไร
เอาเลยฟาดเลย
โดนยักษ์จับมาตายซะ
ยักษ์เรามาร่วมมือกันเถอะ
ยักษ์เขาร่วมมือกันน่ะคนเวียนยักษ์เหรอไอ้สองตัวเนี้ย
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ
เราต้องปัดท้ายทอยมันพี่
โอ้โหต่อ
ปัดท้ายทอยมัน
ไม่ใช่ไททัน
เตะไม่เข้าเลยเลือดยักษ์
เราลุมกันนะครับไม่ยักษ์เราลุมกันเราเราเป็นพันธมิตรเราเป็นพันธมิตร
เป็นพันธมิตรกับยักษ์นะครับ
ไอชินจะเปิดโปรแต่ตีแรงเกิน
โอ้ย
อืม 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 <laughs> เตะรัวๆเตะรัว
ตาย ดัดออกไม่ได้ด้วยนะ
มานี่
ๆอยากโดนเหรอ อุ้ย อุ้ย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 ไหวไป
นี่เรานี่เรา
โอ้ย
อยากให้มัน parry ได้เนาะตียักษ์อยาก parry ได้อะไรเงี้ย
เกินไปอย่างนั้นอ่ะ
นั่น
โอ้ยโดนเตะ
เฮ้ยต้องช่วยยักษ์แล้วต้องช่วยยักษ์แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จะเป็นศัตรูกับยักษ์เหรอไม่ดีนะ
ไม่ไม่ไม่ไปช่วยช่วยช่วย
เฮ้ย ยักษ์ตีกันเองเฉย
โอ้ย
ให้ให้ ให้มวยนี่เขาไอ้นี่ไป
ไม่มันแปลงร่างแล้ว
ไอ้ยักษ์ ยักษ์เรามาแปลงร่างด้วยกันเถอะยักษ์เรามาจับคนกันเถอะยักษ์ เรามาจับคนกันเถอะ
เดี๋ยว
นี่ไอ้ทางที่มันลอยเป้านิ่งเนี่ย
ไม่เอา
นี่ไงล่ะเป้านิ่ง
เดี๋ยวทั้งลูกไฟทั้งอะไร
ไม่ ไม่นะเฮ้ยจะหลุดแล้วเฮ้ยเฮ้ยรอดรอดเออเฮ้ยรอด
ต่อยไป
โอ้ยรอด
อ๋อ
เอากันอีกรอดอ่ะนางเหี่ยวนางเหี่ยว
จับมันจับมัน เดี๋ยวจับช่วยถ้าถ้าหลุดมือเดี๋ยวจับให้
เบื่อยักษ์แล้วเว้ย
<laughs> โอ้ยโอ้ย
ลูกไฟมาแล้ว
โอ้ย
โดนกระทืบมีคนโดนกระทืบ
ลงจากยักษ์แล้วใช่ไหม
อะไรเรา อะไรเราอะไรเรา
นี่ไงแล้วยักษ์จะตายแล้วยักษ์จะตายแล้ว
เออลุมเตะมัน ลุมเตะพระ
เอ้ย
เออ
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะแดดออกได้ไหมล่ะ
นี่ไงเรานี่ไงเรานี่
เอ้ย
เฮ้ยพาจะตายพาจะตายแล้วพาจะตายแล้ว
เฮ้ยพระจะตายพระจะตาย
พานิดเดียวพานิดเดียว
โอ้โหลูกไฟ
นี่ไงเรา นี่ไงเรา
ไม่นะ
ไปเลยว่ะ
เราโดนลุมอ่ะ
เอ้ยมันบูออกมาได้วะโอ้โอ้โอ้เตะซ้ายเตะขวา คนเยอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ไหวแล้วนะ
ผมไม่ไหวแล้วนะ
<laughs>
ผมไม่ไหวแล้วนะ
เอ้ยไม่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 รอดรอดรอดอยู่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 
ไหนไหนใครใครบอกว่ารอดใครบอกว่ารอด
มาทำไม นี่เนี่ย
ใครบอกว่ารอดเอามันก่อน
อะไร
รอดรอดโทษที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 
เฮ้ย ไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้โหเลือดนิดเดียวเองนี่หว่า
โอ้ยเฮ้ยอย่ามาขัดดิ
ไม่มา
เฮ้ยบัตรริปเปอร์มายังไง
เฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ยมาไงเนี่ยมาไงเนี่ย เอาจบแล้ว
เอ้ยรอดรอด ไม่ตาย มาได้ที่หนึ่ง
<laughs>
ถ้ามันคูณ damage ได้นะเอาเกาะขาวไปเลยมา ตายกันยากใช่ไหม
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เหลือผู้ท้าชิงหกคนอีกตาหนึ่งพอละ
เจอกันครับ
ยักษ์เขาอยู่ที่ท้ายทอยหรือเปล่า
ไม่ใช่ไททันด้วยนะ
อ่าได้เกิดวัดนอก เข้าวัดในแป๊บ
พี่แบบลองเล่นซ่อนแอบพี่แบบเล่นซ่อนแอบอะไรเงี้ย
เล่นยังไงวะ
ว่าหรือเปล่าซ่อนแอบไม่เอาไม่ถูก เออแต่ซ่อนแอบผมผมทำทองนะบอกเลยจำจุดได้หมดแล้ว
เกมอะไรเนี่ย
นา Naraka ไฮแอนซี
ใครเปิดก่อนก็
เฮ้ยแล้ว เฮ้ยนัวเกิน
เปิดเป็นคนเดียวแล้วไงละครั้งน่ะ โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย เฮ้ยตันตัน
ไม่โดนไฟโดนไฟเกิน
อย่างนี้พระนี้ยังไง
จะตายแล้วนิดเดียว เฮ้ยไป อ่าหนึ่งคิว ใครพูดนี้ตรงไหนเนี่ย
โอ้โห โดนก้มรอว่ะเบลอดเบลอดถ้าอยู่เป็นโอ้โดนเบลอดโดน
ผมขอเข้าพันธมิตรด้วยครับ เฮ้ยน้องใต้สกิล เฮ้ยยักษ์มาร่วมมือกันยักษ์เนี่ยยักษ์มาร่วมมือกัน เฮ้ย ใครเป็นยักษ์อ่ะโอ้ร่วมมือกันดิ ไม่ดีร่วมมือกัน <laughs> ไม่นะ
ไปแล้วที่ตัวอีเมนเนี่ยจะตายแล้ว
ไปไหน
เฮ้ยมันเปิดอันตี
ให้คุณเบิร์นตีคุณเบิร์นตีพี่ซิมเบิร์นตี
ไม่ใช่แต่เปิดทีหลัง
เนี่ยยักษ์ชนยักษ์
ที่ตัวอีเมนจะตายแล้วนะไม่นะ ไม่เอาก็ได้ปะวะ โอ้อะไรเนี่ยไททันสองตัวตรงนั้นน่ะ ไวเปอร์ตันมันสู้ๆไวเปอร์ตันมัน ไวเปอร์ตันมัน รอซ้ำอยู่ เฮ้ยหนี
ว่าไงไวเปอร์
เออไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ตอนนี้
เฮ้ย
ว่าไงไวเปอร์
ฮะไม่เพราะว่า
ว่าไงไวเปอร์
เฮ้ยเฮ้ยมันโดนจับไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย ไม่อย่าเพิ่ง
วายโดนจับวาย
เออของผมเป็นคนพอดี
พระทะเลาะกันพระทะเลาะก็จะเจออย่างนี้พระทะเลาะกันน่ะ อุ้ยอุ้ยพระจะตายพระจะตายนิดเดียว
เอ้ยโดนลัด
เฮ้ยมันมันหมอบเฉย
ไปไหนแล้วคนนี้ ไปไหนแล้วคนนี้
เนี่ย เฮ้ยโยโตนตีโยโตนตี
ไปแล้ว
ไปไหนเรามานี่เลย ไปไหนแล้ว
อุ้ย
โอ้โหแล้วลูกไฟมาอย่างนี้ อ่ะเฮือ
ร้อย โอ้ยโดนต่อยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยไม่ภารกิจโดนลุม
คนเป็นยักษ์ มีคนรับเป็นยักษ์มีคน
ยังก่อน เอ้ย โอ้ยไม่
ไปดิ
ไปไหนแล้ว
โอ้อืม
ไม่
จ๊ะ
ไม่
อืม อืม
ไม่
อืม
โหขึ้นช้าจัด
อย่าลงหน้าอย่าลงหน้าอย่าลงหน้า เออ คุณจะทำอะไรผม
โอ้โห ยังอยู่อีกเหรอวะ
คุณจะทำอะไรผม
ยังอยู่อีกเหรอวะฮะ
เอ้ย
ฮะ
นี่ไงเรา ลงไปซะ โอ้ยรอดแล้ว เมื่อกี้เห็นไททันอยู่ไปไหนแล้ว
มาทำไมล่ะ
เฮ้ยใครยืนอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยคนเป็นยักษ์มีคนเป็นยักษ์ถอยถอยถอย
เอ้ยเอ้ย
ไปไหนโอ้โห
อุ้ยลงทันลงทัน
จะตีกันเองทำไมเนี่ยฮะ
วูวู แต่ผมไม่ตายดิวูวู
อ้าว น้องโยน้องโยมานี่หน่อย
เอ้ย เห็นนะเห็นนะนั่งแอบนั่งแอบ
หมดเวลาแล้ว
อ่าเก็บสอง <laughs> ไม่ยอมปล่อยลงพื้นก็เก็บสองไปเท่านั้นแหละ
มีหมัดมีมวย
เออ
โอเค
สี่คิว
ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันวันนี้ทุกคนนะครับไว้เจอกัน